วงมา ลูกนี้จุกขึ้นมาแล้วตีสวนโอ้โห แล้วติดเลยครับผมใบนี้ฮะมาดูครับผมในไม้ต่อไปกันฮะ ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของ ป่าแอนได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนนะฮะ เสียงดังไปไหมทุกคน โอเคฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับผมใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยฮะ เอาครับเรามาดูฮะลูกนี้ฮะน้องที รัชตะคำดีทีสุโขทัย เข้าวงมา จุกขึ้นมาแล้วตีก่อนเลยครับผมใบแรกแล้วติดสกูแบ็กกับถอยหลังกลับไปเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมไปครับผมใบนี้ ดูครับป๋องโอ้โหกดเต็มเม็ดเลยฮะแล้วติดเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับลูกนี้อาร์ตสิงห์บุรี drop ขึ้นมาหลุดโซนไหมครับผม ยังไม่เปลี่ยนโอ้โหลูกนี้ ไม่เปลี่ยนนะฮะ ทำยังไงฮะ โอ้โห ครับต้องดูครับลูกนี้รัชตะคำดี เอาไปครับน้องไอครับลูกนี้เข้าวงมา ลูกนี้จุกขึ้นมาแล้วตีสวนโอ้โหแล้วติดเลยครับผมใบนี้ฮะ โอ้โหนี่ครับตีตอบโต้ครับผมตึงแล้วติดคืนครับเก็บสองแต้มในสนามไปได้สมชายหินมีลาภเข้าวงมาแล้วขึ้นมาเก็บหนึ่งแต้มในสนามได้หรือเปล่าครับผมใบนี้ โอ้โหเปลี่ยนแบบห่างๆนะฮะ เปลี่ยนแบบห่างๆครับผมใบนี้ฮะ เอาครับเรามาดูครับผม เข้าวงมา จบครับตึงโอ้โห ตีดีจริงๆครับผมนะทางด้าน น้องไอซ์ครับผมยกมา ปังโอ้โหตีดีจริงๆฮะ เปลี่ยนครับผม ได้หนึ่งแต้มในสนามแล้วลูกนี้สมชายหินมีลาภขึ้นมาเปลี่ยนอีกหนึ่งใบ น้องไอซ์เข้าวงมาใหม่ครับ ลูกนี้จกขึ้นมาใส่คาไปอีกหนึ่งลูกโอ้โห ได้แค่หนึ่งแต้มในสนามหรือเปล่าครับหนึ่งหรือสองครับเนี่ย ยกขึ้นมาป้องได้สองแต้มในสนามครับผมใบนี้ เอาครับทีครับผมรัชตะคำดีทีสุโขทัยเดินไปที่วงครับ ลูกนี้ตีโดนแล้วต้องติดคืนครับผมไม่งั้นเสียแต้มอยู่หนึ่งแต้มอยู่ฮะ เอาครับลูกนี้ตีโดนรับเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โหน่าจะตีโดนรับหนึ่งก่อนครับลูกที่สองไม่รู้ว่าลูกใคร เข้าวงมาครับรัชตะคำดีที่สุโขทัยโอ้โห แบ็คออกนอกสนามไปครับผมใบนี้ โอ้โหตีได้ดีนะครับแต่แม่งแบ็คออกนอกสนามครับผมใบนี้ฮะปัง แม่ถ้าแบ็คอีกอีกอ่าแบ็คมาอีกมุมหนึ่งน่าจะน่าจะดีฮะ แต่ลูกนี้นี่แบ็คออกนอกสนามไปสมชายหยินมิลาบเข้ามาแล้วยกขึ้นมาแล้วตีเช็ดไปโอ้โหกี่แต้มครับอย่างนี้ ได้แค่หนึ่งแต้มในสนามเท่านั้นครับทีมของประธานหนูโอ้โหยังเดือดนะสกอร์เท่าไหร่นะฮะ ประธานหนู สองอ่าประธานหนูสองนะครับป้าแอนหนึ่งนะ